สวัสดีครับมาดู
อ๋อ
พระเครื่องนะครับ ก็ยังเป็นชุดนะ ชุดที่ยังติดมืออยู่เลยครับ
อือฮึ
เหรียญรับเสด็จหลวงพ่อคูณ รับเสด็จหลวงพ่อคูณ โค้ดสวยๆ
อ๋อรู้แล้วมันขึ้นหน้าคอมทุกครั้งเวลาเปิดเลย
ผิวลุ้งๆนะ เอา1,000นะครับ 1,000 บาทนะ 1,000 บาท ล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษม400 บาท หลังบางกวัก ครูบากิษณะรูปถ่ายรุ่นแรกครูบากิษณะพร้อมจานเอา600นะเลี่ยมเงินอย่างดี600รูปหัวใจ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน พิมพ์ใหญ่นะครับ อาจารย์นองนะพิมพ์ใหญ่อาจารย์นองจำได้แล้ว พิมพ์ใหญ่อาจารย์นองเอา500บาท เขี้ยวเสือหลวงพ่อฟูวัดบางสมัครเอา800จานเต็ม พระผงไม่รู้ที่นะพระผงเก่า ไม่รู้ที่เอา300ตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับยุคต้นเลย เอา2,500นะครับ 2,500 บาท ตะกรุดดูง่ายนะครับ วัดพับปี15หลวงปู่โตเสกพิมพ์ใหญ่300นะ300 บาท พระพรหมสามหน้าเนื้อเมฆพัดหลวงพ่อขันวัดสะตะโก2472จังหวัดราชบุรีนะครับ เอา 1,000 บาท เมฆพัด หลวงพ่อขำหลวงพ่อขัน หลวงพ่อขันวัดสะตะโก 1,000 บาท หลวงปู่เพิ่มหน้าตรงเอา 2,000 บาทปี17หลวงปู่เพิ่ม วัดกลางบางแก้วนะครับวัดกลางบางแก้ว 2,000 บาท หลวงพ่อทูลครับปางซ่อนหาเนื้อตะกั่ว กรุงเทพนะ300พระผงหลังจาน เอา300ลีลาเนื้อผง หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะครับหลวงปู่ศรีหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ศรีหลวงปู่ดูปลุกเสกหนุมานหาววัดสะแก เนื้อดินองค์นี้พิเศษแร่เยอะนะเอา800 เนื้อดำนะครับ มวลสารเยอะ เหรียญหล่อเนื้อตะกั่วเอา400 บาท เหรียญหล่อเก่าเนื้อตะกั่ว400 บาท แหนบหลวง พ่อ มรณะหลวงพ่ออีแหนบหลวงพ่ออีปี13หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับเอา500 บาทหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เนื้อดำ หลวงพ่อกวยเอา600 บาทปี53หลังลูกเหมือนออกที่วัดหลวงพ่อกวยโดยตรงนะ ล็อกเก็ตหลวงปู่ปุ้ยวัดโนนม่วง เจริญลาภเอา400จีวรเกศาเพียบ เหรียญหล่อหลวงพ่อขาว อนาลโยนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อขาวอนาลโย ปี20กระไหลทอง เอา900 บาท รูปถ่ายหลวงพ่อเกิดวัดสะพาน หลังยันน้ำเงินเอา2,000 บาท หลวงพ่อเกิดวัดสะพาน 2,000 บาท รูปหล่อหลวงพ่อเงินปี15วัดท่าบัวทองเอา500 บาท เหรียญหลวงปู่เอี่ยมเสมาหลวงปู่เอี่ยมปี14เอา900 บาทหลวงปู่โตปู่เสกนะครับ เสมาหลวงปู่เอี่ยม เหรียญ ขี่แพะหลวงปู่หงครบ7 รอบ ปี2544เนื้ออัลปาก้า พีค3,000 กว่านะเอาตอนนี้เอาไป900พอ สีวลีหลวงพ่อเต๋เอา500 บาท รูปถ่ายปี52กระถางธูปเอา400 บาท หลังกระถางธูปเอา400 บาท พระกุเนื้อชินเลี่ยมเงินนะฮะ
แล้วไปไม่เอาลูกอม
เอา 600 พอ
ใส่ปอก
ขุนแผนดาบไขว้นะอาจารย์ชุมชัยคีรีนะครับเนื้อว่าน ประมาณปี2511นะครับเนื้อว่าน มีข้างด้านหลังด้วยเอา500 บาทนะครับขุนแผนอาจารย์ชุมชัยคีรี จอมขมังเวทสายเขาอ้อนะครับใครสนใจก็แอดไลน์มาเหมือนเดิมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ